สโมสรโรม่าเนี่ยเป็นทีมที่ไม่เคยได้แชมป์อะไรเลยมา 14 ปีนะครับ แต่ว่าพอแต่งตั้งโชเซ่ mourinho ปีแรก พวกเขาก็ได้แชมป์ทันทีครับ แล้วปีต่อมาเนี่ยก็ทะลุเข้ารอบรองชนะเลิศของยูฟ่ายูโรปาลีกได้ด้วย พร้อมทำอันดับติดท็อป 4 ของ seriea ครับ mourinho เนี่ยเปลี่ยนแปลงโรม่าอย่างไร ผมจะไปไล่ให้ฟังตั้งแต่แรกครับ วันที่ 19 เมษายน 2021 นะครับ mourinho เนี่ยโดนไล่ออกจากสเปอร์อย่างกระทันหันครับทำให้โรม่าทีมใน seriea เนี่ยสนใจทันทีนะครับ จริงๆแล้วโรม่าเนี่ยมีโค้ชอยู่แล้วนะครับก็คือเปาโลฟอนเซกาแต่ว่าฟอนเซกาเนี่ยคุมทีมมา 2 ปี ผลงานก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับคือถ้าเกิดปล่อยให้คุมต่อไปเนี่ยทีมก็คงจะอันดับวนๆอยู่แถวที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 ไม่กระโดดไปสูงกว่านี้ครับนั่นทำให้ผู้บริหารของโรม่าเนี่ยตัดสินใจว่าจะแยกทางกับฟอนเซกาแล้วก็ไปทาบทามมูรินโญ่ที่มีดีกรีเหนือกว่าเข้ามาคุมแทนครับเมื่อได้รับข้อเสนอจากโรม่าเนี่ยตอนแรกมูรินโญ่ก็ไม่ตกลงทันทีนะครับเขาวางเงื่อนไขกับโรม่าก่อนก็คือถ้าเกิดเขายอมเซ็นสัญญาเนี่ยโรม่าต้องลงทุนสร้างระบบการซ้อมแบบใหม่ที่ชื่อว่า TILT ครับหรือว่า Tactic Interactive LED Screen ขึ้นมาครับระบบ TILT เนี่ยคือการใช้โดรนนะครับช่วยถ่ายวิดีโอผู้เล่นระหว่างการซ้อมจากนั้นก็จะเอาภาพไปประมวลผลที่จอทีวีขนาดใหญ่ข้างสนามแบบเรียลไทม์นะครับถ้าเกิดซ้อมผิดพลาดตรงไหนเนี่ยก็จะรู้ปั๊บนะครับแล้วก็สามารถแก้ไขตรงนั้นตอนนั้นได้เลยครับมูรินโญ่เนี่ยเคยเสนอระบบการซ้อมแบบ TILT นะครับให้กับแดนนี่เลวีเอามาใช้ที่สเปอร์นะครับแต่ว่าโดนปฏิเสธอย่างไรก็ตามเนี่ยโรม่าตอบตกลงเพราะว่าพวกเขาเนี่ยอยากได้โค้ชดีกรีระดับมูรินโญ่จริงๆครับเมื่อโรม่าเนี่ยยืนยันว่าจะพัฒนาสนามซ้อมนะครับมูรินโญ่ก็เลยตกลงครับเซ็นสัญญา 3 ปีในที่สุดพร้อมรับค่าจ้าง 13 ล้านยูโรต่อปีครับไม่ใช่แค่เรื่องของสนามซ้อมใหม่เท่านั้นนะครับแต่ว่ามูรินโญ่เนี่ยเขายังมีการเปลี่ยน mindset ของนักเตะและแฟนๆโรม่าด้วยก่อนหน้านี้เนี่ยนักเตะโรม่าเป็นพวกประเภทที่แบบถ้าเกิดแพ้แต่เล่นดีก็พอใจแล้วนะครับแต่มูรินโญ่เนี่ยบอกว่าคิดอย่างนั้นไม่ได้ครับแล้วก็มีการปลูกฝัง DNA ของผู้ชนะคุณลงเล่นเนี่ยต้องมองไปที่ชัยชนะเท่านั้นนะครับขณะที่เรื่องความสัมพันธ์กับนักเตะเนี่ยมูรินโญ่ก็มีเบามีหนักมีใจดีมีโหดเหี้ยมครับบทใจดีก็เช่นตอนที่ดาวรุ่งเฟลิกซ์อาฟินากิยาเนี่ยยิงประตูได้มูรินโญ่เนี่ยซื้อรองเท้าสวยครับคู่ละ800ยูโรให้เป็นของขวัญครับแต่บทโหดเนี่ยก็มีบ่อยครั้งนะครับตัวอย่างเช่นเกมที่แพ้โบโดกลิมจากนอร์เวย์6-1 ในคอนเฟอเรนซ์ลีกปี 2021 เนี่ยมูรินโญ่เนี่ยด่ายับว่านักเตะคนที่ลงเล่นเป็นคนละเลเวลกับทีมตัวจริงครับจากนั้นมา 2 เดือนครับก็โละนักเตะ 4 คนที่ลงเป็นตัวจริงในเกมกับโบโดกลิมออกจากทีมไปเลยนะครับมูรินโญ่เนี่ยเป็นคนที่มีจิตวิทยาถือว่าดีมากนะครับเขารู้ว่านักเตะคนไหนควรชมคนไหนควรเบรกไม่ให้เหลิงเช่นกรณีของแทมมี่อับราฮัมครับนักข่าวเนี่ยเคยถามว่าทำไมมูรินโญ่เนี่ยไม่ค่อยชมเลยนะครับเขาก็ตอบว่าเพราะถ้าเกิดชมบ่อยๆเนี่ยนักเตะจะหยุดพัฒนาเขาเนี่ยอยากให้อับราฮัมเนี่ยพัฒนาไปเรื่อยๆกว่านี้อีกก็เลยต้องเบรกการชมเอาไว้นะครับขณะที่เรื่องของแท็กติกในสนามเนี่ยมูรินโญ่ก็ปรับโรม่าจากเดิมเนี่ยเคยเล่นกองหลัง 4 คนมาเป็นกองหลัง 3 คนสไตล์การเล่นก็เน้นเรื่องของการโต้กลับอันรวดเร็วมากขึ้นมีความเปลี่ยนแปลงในสนามอย่างชัดเจนนะครับสุดท้ายเนี่ยในปีแรกของมูรินโญ่เนี่ยเขาพาโรม่าคว้าแชมป์ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับและมูรินโญ่เนี่ยก็กลายเป็นผู้จัดการทีมเพียงคนเดียวในโลกที่ได้แชมป์ยุโรปครบทุกรายการทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกยูฟ่ายูโรปาลีกและยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกครับพอเข้าสู่ปีที่ 2 กับโรม่าเนี่ยมูรินโญ่ก็โชว์ผลงานอีกหลายอย่างนะครับเช่นการเกลี้ยกล่อมเปาโลดิบาล่าครับให้ย้ายมาโรม่าทั้งที่จ่ายค่าเหนื่อยน้อยกว่านะครับรวมถึงการปล่อยขายนิโคโลซานิโอโลครับนักเตะที่เป็น toxic ออกไปจนทีมเนี่ยกลับมามีน้ำหนึ่งใจเดียวกันอีกครั้งนะครับในปีนี้เนี่ยโรม่าก็ถือว่าเล่นดียิ่งกว่าปีที่แล้วอีกนะครับพวกเขาอยู่อันดับ 4 ของ seriea มีลุ้นท็อปโฟร์เต็มตัว รวมถึงในยุโรปเนี่ยก็เข้ารอบรองยูฟ่ายูโรปาลีกคือมีโอกาสได้แชมป์ยุโรป 2 ปีติดต่อกันเลยครับมูรินโญ่เนี่ยตอนนี้อยู่โรม่ามาแค่ 2 ปีนะครับแต่เขาเนี่ยกลายเป็นที่รักของแฟนๆแล้วนะครับล่าสุดยังมีร้านไอศครีมแห่งหนึ่งเนี่ยทำไอศครีมรสพิเศษที่ชื่อว่า Special One ครับเป็นการฉลองที่มูรินโญ่เนี่ยย้ายมาเป็นโค้ชให้กับโรม่าด้วยนะครับสัญญาของมูรินโญ่เนี่ยจะสิ้นสุดกับโรม่าในปี 2024 นะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยข่าวออกมาว่าน่าจะต่อออกไปอย่างไม่มีปัญหานะครับซึ่งเราก็ต้องมาติดตามกันครับว่าเขาเนี่ยจะพาโรม่าไปได้ไกลกว่าที่เป็นอยู่นี้หรือเปล่านะครับสุดท้ายครับให้ทายว่าโชเซ่มูรินโญ่ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับคำตอบก็คืออายุ 60 ปีครับบางคนบอกว่าเอ้ยเขาน่าจะตกยุคแล้วหรือเปล่าแต่ว่ามูรินโญ่ก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วนะครับว่าเขาเนี่ยยังคงมีความพิเศษและเป็น Special One อยู่เหมือนเดิมครับ